สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้มีเครื่องเป็นตัว Lenovo Legion Y540 นะครับ
เจ็ด
เครื่องนี้ก็มาในอาการ
โอ้ เปิดไม่ออก
ไฟไม่เข้านะครับ
มันหนืด
ก็จะเป็นไฟที่
เหนื่อยใช่ไหม ไม่ดูอย่าง
ไฟเฟสชุดแรกนะครับที่ไม่ข้ามเฟสนะครับ
แกบอกที่มันต้องเข้าไปอะไรเงี้ย
มาครับหนึ่ง
ไฟไม่ข้ามเฟสก็หมายถึงไฟ 19 โวลต์นะครับ ไม่เข้าไป เลี้ยงระบบภายในตัวเครื่องนะครับ
แล้วก็ปิดไม่สนิท
เนื่องจาก
ปิดไม่สนิทด้วย
ใช่ครับ2338
ระบบไฟที่มันมีปัญหาหรือ MOSFET ที่มันมีปัญหานะครับ MOSFET ก็จะ
ไอ้บอดี้ 708 ได้ต้องย้ายแบ็คไลท์ ต้องย้ายแบ็คไลท์ไปใส่
อยู่ ตรงคู่นี้นะครับ
ก็เวลาเปิดปุ๊บ
ก็จะเป็นแบบอยู่ใกล้ๆกับคอยชาร์จนะครับ
เหมือน หน้าจอมันจะดับหรือว่า backlight มันรอดเนี่ยพี่
เอาหรอ
นี่ก็จะอยู่ประมาณ
โอ้หลายกรัมเลย
แถวๆนี้นะครับ พวก MOSFET นะครับ ชุดแรกพวกนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดการช็อตได้นะครับ เนื่องจากอาจจะเกิดจากไฟจากแบตเตอรี่ไม่เสถียรนะ
มัน drop เรื่อยๆ
โอ้ยงั้นแบ็คไลท์ก็ไม่มี
ครับ หรือจากอะแดปเตอร์ก็ได้นะครับ ที่จ่ายไฟแบบ
ไงดีกว่า
มาขาดๆนะครับ ก็ เลยทำให้อุปกรณ์มันเกิดความเสียหายได้นะครับ
ใช่
อย่างของเครื่อง
อาการเหมือนเป็น 708
Legion ตัวนี้นะครับ ก็เป็นอาการที่ MOSFET มันเกิดการช็อตนะครับ แล้วก็ทำให้ไฟ 19 ไม่ข้ามไปนะครับ อันนี้หลังจากที่แก้ไปแล้วนะครับ ตัว
โดน
ในเรื่องของตัวอะแดปเตอร์ก็สามารถ on ได้นะครับ แล้วก็จากแบตเตอรี่ก็ on ได้ชาร์จแบตเข้านะครับ ตอนนี้แบตก็ชาร์จมาได้ 50% แล้วนะครับ ครึ่งหนึ่งแล้ว ตัวเครื่องก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผม โอเค ก็ขอสรุปงานไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่างไรก็ขอฝากร้านไว้ด้วย ร้านมีทั้งหมด 10 สาขาด้วยกันนะครับ สามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
อ๋อ
เว็บไซต์ก็จะชื่อ smileitservice.com นะครับ
เอาของพี่ก่อนเลย
สามารถเข้าไปดูได้เลยสำหรับวันนี้ช่องเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ